ใดที่เจอปัญหานะครับ เอ่อเครื่องซักผ้ายี่ห้อ toshiba นะครับ เอ่อรุ่นนะครับสิบหกกิโลนะครับรุ่นนะ เอ ดับเบิลยู ดี ซี หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่า ดับเบิลยู นะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับใครเจอปัญหานะครับเปิดเครื่องแล้วไม่ติดนะ ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ อ่าตอนนี้ ผมเปลี่ยนตรงนี้แล้วเอาไปลองเสียบดู ปรากฏว่าเครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องติดปกตินะครับแต่แต่ผมไม่แน่ใจว่าของผมเนี่ยมันจะใช้งานเครื่องได้ปกติหรือเปล่านะครับไหมนะครับเพราะว่า ผมไปเจาะตรงนี้นะครับ เสียไปนะครับผมไปลึกเกินนะครับเนี่ย ไปปาดไอ้ตัวดำๆตัวเนี้ย ขาดไปนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าไปโดนขามันหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับ วิธีเจาะนะครับอย่างถูกต้องนะครับวัดจากเนี่ยจากขอบนี้นะครับ วัดจากขอบเนี่ยเอาตรงนี้เป็นหลักนะเนี่ย เอามุมนี้เลยเนี่ยมุมเนี้ยนะ เอามุมนี้เลยฉีดมาเลยฉีดฉีดเอาปากกาฉีดมาเลยฉีดจืดจืดจืดมาเนี่ยตรงมาเนี่ยนะตรงมาตรงมานะครับ ตรงขึ้นมาจากขอบเนี่ยมาเนี่ยประมาณสองเซนนะครับ ให้มันอยู่ช่วงตรงนี้นะครับเนี่ย มันมันจะไม่ถึงตรงนี้นะครับให้มันอยู่ตรงตรงเนี้ย สองเซนจากนี้มานี่สองเซนนะครับ แล้วก็ฉีดมาเนี่ยวัดมาเนี่ย ก็ตรงนี้สองเซนก็ได้ตรงนี้มันโล่งๆอยู่นะมายาวๆมาหน่อยก็ได้มันจะได้ดึงง่ายๆนะ ประมาณนี้ก็ได้ประมาณเซนครึ่งหรือสองเซนนะของผมที่สองเซนประมาณเนี้ย ถึงเนี่ย ความลึกเนี่ยประมาณอย่าเกินสามมิลนะครับ เอ่อไล่ดูสายก่อนนะครับ ว่ามีหนูกัดหรือเปล่านะครับ เอ่อถ้าดูสายแล้วเช็คสายแล้วสายไม่ขาดนะครับ ไฟไปถึงไฟมันมาถึงตัวเนี่ยตัวแผ่นเนี่ยนะครับ ไฟจากปลั๊กไฟนะมันจะวิ่งมาเข้ามาผ่านตัวอะไรอยู่ตรงหลังเครื่องมาเนี่ยมันจะมาเข้ามาตรงเนี้ย ไฟเข้ามาตรงนี้ได้แล้วนะครับไฟเปิดไม่ติดนะ ก็ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะตัวคิตตันเนี่ยเขาเรียกตัวคิตตันป่ะค่าเดิมผมไม่รู้นะครับเพราะว่ามันไม่มีมันมันลบหายไปหมดมัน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 จางมากขนาดของใหม่เนี่ยยังจางๆนะครับ นี่ผมไปกะกะเอานะครับก็คือร้อยหกสิบนะครับ ก็เวลาใส่ก็คือ หันตัวเลขนะครับ หันตัวเลขมาทางนี้มันมีตัวเลขอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ไม่มีตัวเลขนะครับ หันตัวเลขมาทางสายแพรเนี่ยนะตามที่ผมทำนะครับ อ่า ก็สรุปว่านะหลังจากเปลี่ยนตัวคิตตันนะแล้วก็เอามาลอง เปิดเครื่องดูนะก็ปรากฏว่าเครื่องก็เปิดติดนะผมแล้วก็ ฟังก์ชันการใช้งานของเครื่องก็ปกตินะครับผมใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ท่านใดที่มีความประสงค์นะครับอยากจะเดินทางเอาไม่ใช่ มีปัญหากับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับรุ่น toshiba นะครับตามรุ่นนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับเอาไปหาช่างก็ยากนะครับผม ก็ลองทำตามดูนะครับถ้าถ้าลองเปลี่ยนแล้วมันไม่หายก็อาจจะซื้อโปรแกรมใหม่นะครับท่านนะครับ สำหรับตัวคิตตันนะครับก็ซื้อได้ตาม Lazada นะครับค่าตามนี้เลยนะครับเขาเขียนว่าไอ้อะไรนะสิบหก เอ่อเมกะเฮิรตซ์เนี่ยครับนี่ครับตัวนี้นะครับ มีขายเยอะแยะนะครับผมตัวไม่กี่บาทหรอกนะครับผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ อ่านะครับ เรียบร้อยนะครับไม่ต้องซื้อใหม่แล้วนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณสวัสดี